สภาพเด็กเด็กยืนหลับนะครับ เที่ยวเยอะไปหน่อยนะ เด็กยืนหลับ ใช่ครับ
นั่นไงคอแทบหักเมื่อกี้
แบบเหมือนยืนแดกไอติม
คอแทบหัก
น้ำหมดแล้วเหรอ น้ำหมดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ปล่อยมัน
ดูนะเด็กยืนหลับ
เด็กงองแง
อ่า
เด็กนอนหลับ
ครับให้เอามานอนก็ไม่นอนนะครับจะยืนหลับนะครับเด็ก ไม่ได้ครับเสียเครื่องแบบไม่ได้เสียเครื่องแบบไม่ได้
มานอนกับแม่มา
นอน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 
ไหนว่าแวะที่หลังเนี่ยไปทำ
ปิ๊กก้ามานอนกับแม่มา